Welcome back SK Auto วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการอัปเกรดครั้งใหญ่ของกองทัพอากาศไทย กับการพูดถึงว่าที่นักรบลำใหม่ที่หลายคนจับตามองมากที่สุดในภูมิภาค นั่นคือ Gripen E/F Generation ใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงในวงการทหารทั่วโลก ว่าจะเป็นกำลังหลักของกองทัพไทยในอนาคตหรือไม่ วันนี้เราจะพาเจาะลึกแบบละเอียดที่สุด ทั้งสมรรถนะเทคโนโลยีระบบอาวุธราคาการเทียบกับเครื่องรบคู่แข่งและความคุ้มค่าหากไทยตัดสินใจจัดหา ไปจนถึงภาพอนาคตของกองทัพอากาศไทยว่าการมี Gripen E/F จะเปลี่ยนเกมอย่างไรเรื่องราวของไทยกับกริปเป็นจริงๆเริ่มตั้งแต่หลายปีก่อนแล้วเมื่อไทยเป็นประเทศแรกและประเทศเดียวในอาเซียนที่เลือกใช้ JAS 39 Gripen C D ซึ่งตอนนั้นถือเป็นการลงทุนที่ฉลาดมาก เพราะกริปเป็นมีชื่อเสียงด้านค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่า แต่ประสิทธิภาพสูงบินง่ายซ่อมง่ายระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัยและใช้อาวุธได้หลากหลายโดยไม่ต้องผูกขาดประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่ครั้งนี้ Gripen E/F มันไม่ใช่อัปเกรดเล็กๆเหมือนรถเปลี่ยนสีเปลี่ยนล้อแต่มันคือการสร้างใหม่แทบทั้งลำ เป็นคนละระดับกับรุ่น C D ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้หัวใจสำคัญของ Gripen E/F คือเครื่องยนต์ตัวใหม่ GEF 414 ที่ใช้ใน F-A-18 Super Hornet ให้แรงขับมากกว่าเดิมเกิน 30% ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับเครื่องในคลาสเดียวกัน ผลลัพธ์คือมันพกอาวุธได้หนักกว่า บินได้ไกลกว่าบินได้นานกว่า และเร่งความเร็วได้โหดกว่าเครื่องแบบนี้ทำให้ไทยสามารถมีเครื่องบินที่พร้อมรบเต็มลำในทุกภารกิจโดยไม่ต้องกังวลเรื่องกำลังเครื่องยนต์เหมือนเดิมอีกจุดที่ก้าวกระโดดแบบคนละโลกคือเรดาร์ AESA รุ่น Raven ES05 ที่ติดตั้งบน Gripen E/F นี่คือเรดาร์แบบสแกนลำแสงอิเล็กทรอนิกส์ที่มีสมรรถนะเหนือกว่าเรดาร์รุ่นเก่าของไทยแบบทิ้งขาด ตรวจจับไกลกว่าล็อกเป้าพร้อมกันได้หลายเป้าและที่สำคัญคือทนต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์สูงมาก หมายความว่าหากเกิดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นจริงๆ ใครที่ใช้เรดาร์เก่ากว่าแทบไม่เหลือโอกาส ในขณะที่ Gripen E/F ยังทำงานได้เต็มระบบสำหรับไทยที่อยู่ในภูมิภาคที่มีเครื่องบินจีนรุ่นใหม่อย่าง J-10C หรือเครื่องบินที่กำลังพัฒนาของหลายประเทศ การมีเรดาร์ AESA คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ นอกจากเรดาร์แล้วระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของ Gripen E/F คือจุดที่นักบินทั่วโลกพูดถึงกันมากที่สุด หลายคนบอกว่ามันเหมือนเครื่องรบที่มีระบบโจมตีอิเล็กทรอนิกส์ในตัว สามารถรบกวนเรดาร์ศัตรูหลบเลี่ยงล็อกเรดาร์และทำให้ขีปนาวุธที่ถูกยิงใส่จับเป้าได้ยากขึ้น ระบบนี้ถือว่าพอๆหรือดีกว่าเครื่องที่แพงกว่าอย่าง F-35 ในบางมิติด้วยซ้ำและนี่คือความต่างที่ทำให้ Gripen E/F แม้จะไม่แพงที่สุดแต่เอาตัวรอดได้อย่างยอดเยี่ยมในสนามรบจริงด้านอาวุธต้องบอกเลยว่า Gripen E/F โหดมากเพราะเลือกใช้ได้ทั้งอาวุธยุโรป อเมริกา หรือแม้แต่บางรุ่นของอิสราเอลทำให้ไทยไม่ต้องผูกขาดประเทศเดียวเหมือนหลายโครงการในอดีต ไฮไลท์ที่ทุกคนพูดถึงคือขีปนาวุธ Meteor ระยะยิงเกิน 200 กิโลเมตร และโซนค่าที่ใหญ่กว่าขีปนาวุธทั่วไปหลายเท่า หมายความว่าถ้า Gripen E/F ของไทยล็อกเป้าใครจากระยะไกลและยิง Meteor ออกไปโอกาสรอดของฝ่ายตรงข้ามจะต่ำมากๆในการรบแบบ BVR หรือการยิงไกลก่อนเห็นตัวนี่คืออาวุธที่เปลี่ยนเกมในอากาศได้จริง ส่วนการรบระยะใกล้ Gripen E/F ก็ยังคล่องตัวเหมือนเดิมน้ำหนักเบาระบบควบคุมเสถียรแม่นยำและมีอัตราการเลี้ยวที่โดดเด่นสุดในระดับเดียวกัน นักบินหลายคนที่เคยทดลองบอกว่ามัน คาดเดาได้แต่ตอบสนองเร็วแบบน่าเหลือเชื่อทำให้สู้ในระยะประชิดได้ดีมากไม่ว่าจะเจอกับ F-16 รุ่นเก่าหรือเครื่องบินที่หนักกว่าอย่าง Su-30 ก็ยังเล่นงานได้ไม่ยากอีกหนึ่งข้อดีสำคัญของรุ่น E/F คือเพิ่มถังเชื้อเพลิงภายในทำให้บินได้นานกว่าเดิมแบบเห็นผลจริง ซึ่งมีความสำคัญมากสำหรับไทยที่ต้องลาดตระเวนพื้นที่กว้าง ทั้งทะเลอ่าวไทยทะเลอันดามันพรมแดนและเกาะแก่งต่างๆการที่บินได้ไกลขึ้นช่วยลดภาระเติมเชื้อเพลิงลดภารกิจที่ต้องหมุนเวียนเครื่อง และทำให้ภารกิจทางอากาศทำได้ต่อเนื่องขึ้นเรื่องค่าใช้จ่ายก็เป็นอีกตัวแปรสำคัญที่ทำให้กริเพนได้รับความนิยมทั่วโลก Gripen E/F แม้จะเป็นรุ่นใหม่แต่ยังคงคอนเซปต์เดิมคือ บินถูกกว่าซ่อมง่ายกว่า ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินถูกกว่า F-16V และถูกกว่าเครื่องรุ่นใหญ่หลายๆ รุ่นอย่างเห็นได้ชัดนักวิเคราะห์ต่างประเทศประเมินว่า Gripen E/F อาจมีค่าใช้จ่ายราว 20,000 ถึง 25,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงบินในขณะที่ F-16V อาจสูงขึ้นไปถึง 35,000 ถึง 40,000 ดอลลาร์ถ้าเป็น F-35 นี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเพราะค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงแพงมากจนหลายประเทศต้องคิดหนัก ดังนั้นในระยะยาว Gripen E/F ถือว่าประหยัดกว่าและเหมาะกับประเทศที่ต้องการสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและงบประมาณ ซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นถ้าพูดเรื่องราคา เครื่อง Gripen E/F มีราคาประมาณ 85-95 ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำขึ้นอยู่กับอาวุธชุด support การฝึกและอุปกรณ์เสริมรวมถึงจำนวนที่สั่งซื้อ ถ้าไทยซื้อประมาณ 8-12 ลำตามที่มีข่าวออกมาบ่อยๆ ตัวโครงการอาจมีราคาอยู่ที่ราว 1-1.5 พันล้านดอลลาร์รวมทั้งหมดถือว่าไม่ถูกแต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้กลับมา ทั้งเรดาร์ AESA ระบบ EW ระดับโลกระบบอาวุธ Meteor การบินที่คล่องตัวและค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าในระยะยาว ก็ถือว่าคุ้มมากสำหรับกองทัพไทยข้อดีอีกเรื่องคือสวีเดนขึ้นชื่อว่า ยืดหยุ่นสูง ไม่ได้บังคับไทยเหมือนบางประเทศ ไม่ล็อกข้อจำกัดทางการเมืองทำให้ไทยมีอิสระมากขึ้นในการเลือกอาวุธและใช้งานตามภารกิจจริง ไม่ใช่ซื้อแล้วถูกจำกัดนู่นนี่จนแทบใช้งานไม่เต็มประสิทธิภาพ แล้วคำถามใหญ่คือไทยควรซื้อ Gripen E/F หรือไม่ ถ้าประเทศต้องการเครื่องบินที่ทันสมัย บินได้หลายภารกิจดูแลรักษาไม่แพงและมีสมรรถนะระดับท็อปของอาเซียน Gripen E/F คือคำตอบที่เหมาะมากแต่ก็มีคู่แข่งอย่าง F-16V ที่ราคาถูกกว่า J-10C ที่จีนเสนอให้หลายประเทศ หรือแม้แต่ KF-21 จากเกาหลีใต้ที่อนาคตไกลมากแต่ Gripen E/F ก็ยังโดดเด่นในความคุ้มค่าความยืดหยุ่นและเทคโนโลยีที่พัฒนาดีมากสุดท้าย Gripen E/F ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือการยกระดับศักยภาพของกองทัพอากาศไทยทั้งระบบ การมีเครื่องรุ่นนี้จะช่วยให้ไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การรบทางอากาศ มีความได้เปรียบในภูมิภาคและช่วยสร้างความมั่นคงในระยะยาว ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วมาก หากไทยเดินหน้าจัดหาจริง Gripen E/F จะกลายเป็นกำลังหลักที่จะคุ้มครองน่านฟ้าไทยไปอีกหลายสิบปี ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แบบเจาะลึก และอยากเห็นเทคโนโลยีทหารแบบจัดเต็ม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม SK Auto ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแบบโหดกว่าเดิมแน่นอน